ครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็ใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับ พี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ช่วงท้ายของปี 2565 นะครับ จะเข้าปี 2566 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอให้พี่น้องของบ่าวซนกับสาวทรายนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือมาให้ได้แก้วมณีโสต โทษฮ้ายอย่ามาพานนะครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ โชคดีปีใหม่สู่คู่สู่คนนะครับ ขออวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องสู่คู่สู่คน ณ โอกาสนี้เลยนะครับ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ พี่น้อง สิพาพี่น้องมากินข้าวป่าอีกคือเก่ามื้อนี้นะครับ จะแกงตาวสู่พี่น้องกินอีกคือเก่ามื้อนี้นะครับ ของแซ่บบ้านเฮา สาวทรายติดใจนะครับ บ่าวทางติดใจ แกงตาวที่บ่าวซนแกงให้กิน เมนูแกงที่แซ่บนะครับ นำไปแกงไปนึ่งนะครับ ไปผัดนะครับ ได้คือกันนะครับ แซ่บดีหวานนะครับ สำหรับยอดตาวหรือเต่ารั้ง หรือภาคใต้เขาจะเรียกว่าเต่าร้างนะครับ เต่ารั้งนะครับ ตาวนะครับ หรือเต่าร้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นป่าของเขานะครับ เป็นป่าของตาวเลยนะครับ มาเอาตาวกัน แล้วเราจะไปแกงสู่พี่น้องกินนะครับ มาเลยครับ เวียนไปกระทั่งกับท้องของ
โย อยากทำลายทางอ้อมเว้ย ก็แบบนั้นแหละ
ใบมัน ใบตาว
ใบตาว บ่แม่นใบมัน
เสียดายเด้ แล้วก็จะเฮ็ดแบบงามๆ นี่ นี่ก็งามแล้ว
จักหน่อ สี่หน่อ สี่หน่อ พอแกง
เต็มหม้อ สี่หน่ออันนี้นะ โอ้โห มื้อนั้นบ่ได้หน่อใหญ่ครับ มื้อนั้นนะ เนาะ หน่อก็บ่เป็นตาอีก
ยังได้แต่แบบยอดคือใบหลายๆ นะ กระเด็นใส่ตาสิ
แม่นหยังกระเด็น
ไม้หั่นล่ะ
มันคือกระเด็น
อยากได้เมียใหม่บ่จักนะ ทำลายทางออก
เบาๆ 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 นี่พี่น้อง ผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ พี่น้อง มื้อนี้จะได้แกงผักหวานใส่กับตาวนะครับ โอ้ย ยอดงามๆ นะครับ หมานๆ มื้อนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ครับ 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 หมานหมาน ของแซ่บบ้านเฮา ภัตตาคารบ้านนานะครับ ผักหวานป่าเด้อพี่น้อง ยอดงามๆเลยนี่นะครับ นี่เห็นบ่ เห็นชัดไหม ชัดบ่ ชัดบ่ โอ้ย บ่าวส้นคือหากินหมานแท้พี่น้องนะครับ บ้า มีแต่ของแซ่บเด้อมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ผักหวาน งาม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  ของแซ่บ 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 มีแต่แนวแซ่บๆเลยนะครับ นี่ โอ้ย เข้าป่าบ่อึดแนวอยู่แนวกิน นี่แหละของกินบ้านเฮานะครับ
นะ กระโดดนะ กินคำใหญ่เลย คำน้อย แล้วคุณจะปิดทำไม
ลืมข้าว
ข้าวบ่เคยกินหน่อไม้ดิ เพิ่งกินนี่จ้ะ บ่เคย
คืออยากต้มบ่ ต้มกับไอ้ส้มแกงนี่แล้ว
โอ้ นี่ไง มันเคยคิดจริงๆ เลย
มาแกงนี่ก็ต้ม ต้ม
ไม่ต้ม ต้มทำไม